คุณเคยลังเลที่จะจอดรถยนต์ในพื้นที่แคบๆบ้างใช่ไหมคะ ความยาวสามเมตรแปดสิบเซนติเมตรเป็นความยาวที่พอๆกับความยาวของรถยนต์เลย ความกว้างก็แค่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรเท่านั้น ถ้าคุณเจอที่จอดรถยนต์แบบนี้จะทำอย่างไรคะ คุณจะพยายามเดินหน้าถอยหลังหลายๆรอบแล้วจอดให้ได้หรือเปล่าคะ หรือว่าล้มเลิกความตั้งใจแล้วไปหาที่จอดใหม่เอาดีกว่า
ในสถานการณ์แบบนี้เรามีคลิปวิดีโอวิธีการจอดรถยนต์ในที่แคบๆแบบทีเดียวมานำเสนอครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลย นี่เป็นวิธีการจอดรถที่น่าตกใจโดยเป็นภาพโฆษณาในประเทศหนึ่ง พอพวกผู้ชายไม่ยอมถอยรถหลบให้ เธอก็ขับรถออกจากตรงนั้นไปอย่างใจเย็น ตอนแรกก็คิดว่าเธอจะไปแล้วไปเลย แต่เธอกลับถอยรถขึ้นไปบนท้ายรถบรรทุกจากนั้นก็ถอยรถลงมาตามพื้นลาดเอียงแล้วเธอก็จอดรถได้ ในความเป็นจริงแล้วเราจะสามารถจอดรถแบบเท่อย่างนี้ได้ไหม ก่อนจะเริ่มการทดลองเราไปดูกันก่อนครับว่าคนทั่วไปเขาจอดรถกันอย่างไร ผู้ร่วมทดลองคนแรก ไม่ทราบว่าขับรถมานานแค่ไหนครับ
สิบห้าปีได้แล้วค่ะ
คิดว่าจะจอดได้ไหมครับ
อืมไม่น่าจะจอดได้นะคะแต่ว่าถ้าพยายามมากๆก็อาจจะจอดได้ก็ได้ค่ะ
ครับยังไงก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
และแล้วคุณแม่บ้านก็ลองจอดรถดู แม้ว่าเธอจะพยายามเดินหน้าถอยหลังก็แล้ว แต่สุดท้ายก็โดนกล่องและหลังจากที่ลองพยายามอยู่อีกสองสามครั้งสรุปว่า
ฉันคงทำไม่ได้แล้วค่ะ
เธอล้มเลิกความตั้งใจไปพร้อมกับความโมโหที่ผุดขึ้นมา
ผู้ท้าประลองคนต่อไปเซียนด้านการจอดรถ
ยังไงครับ
เออน่าจะยากนะครับแต่จะลองดูฮะ
ลองดูสักทีแล้วจะติดใจครับ
อ้าวครับได้
ว่าแต่เซียนด้านการจอดรถจะทำสำเร็จไหมนะ เซียนของเราพยายามถอยหลังอย่างเชี่ยวชาญแล้วแต่ว่า ก็ยังโดนกล่องอยู่ดี แต่หลังจากโดนกล่องอยู่สามครั้งเซียนที่จอดรถมากว่า ยี่สิบ ปีก็ทำสำเร็จ อยากรู้จริงๆนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้าง
ถ้าไม่ใช่กล่องแต่เป็นรถจริงๆคุณคิดว่าจะทำได้ไหมครับ
มันจะทำให้เรารถคนอื่นเขาเสียหายคงจอดแบบนี้ได้ยากนะครับไม่แนะนำฮะ
แม้แต่เซียนยังบอกว่ายากสุดท้ายการจอดรถก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในความเป็นจริง จะเป็นไปได้หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างนี้ครับ
เอาละลองมาสุมหัวความคิดกันดูนะว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ
ดูให้ดีเห็นไหม จากที่ดูแล้ว น่าจะเป็นไปได้
เอ่อถ้าหากว่ากระดานเอียงมันสั้นไปเวลารถ
อืม อืม
อือฮึอืมอืม
ลงมาเนี่ยมันจะพลิกคว่ำได้ครับเสี่ยงนะแต่ถ้ากระดานมันยาวเกินไป
อ๋อใช่ใช่ใช่ ยังไง
รถมันก็จะเลยที่จอดนะครับฉะนั้นที่จอดจะต้อง
อ๋อนะนะนะเออ
ชนคันอื่น
อยู่ห่างจากรถประมาณนี้นะครับ
อ๋อแล้วก็พุ่งขึ้นไป
อืมเสียหาย
มันจึงจะ
อย่างนี้นะ
ไม่ดีไม่ดี
เอออ่าจำลองรถพุ่งขึ้นไปนะ
มีความน่าจะเป็นไปได้ในการจอดนะครับ
มันจะไปชนคันอื่นนะสิ
อ๋อ ไม่โดนปาเจโร่นะ
นะ
ไม่โดนปาเจโร่นะ
โดนนะสิเสียหายอะ
อ่ารอดรอดโอเคจอดได้
ก็ต้อง
เอออย่างนี้ได้ใช่ไหม
ดีดี
เรียบร้อยเพราะระยะ
นะครับพอดี
ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยง
ห่างมันก็ไม่มากเท่าไหร่
อ๋อ
เห
นะครับ
แค่คืบนะแค่คืบได้อยู่
รอยาวแค่นั้นน่ะ
เราได้สร้างฉากจอดรถขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้วางแผนทดลองจอดวิธีเดียวกับในคลิปวิดีโอโดยได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หลังจากติดตั้งแผ่นกระดานและรถบรรทุกเหมือนในคลิปวิดีโอแล้ว ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านต่างๆก็เข้ามาให้ความช่วยเหลือโดยมีการคำนวณปัจจัยที่อันตรายเอาไว้ การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเป็นไปอย่างละเอียดและไม่มีการผิดพลาดและแล้วการทดลองก็เริ่มต้นขึ้น หลังจากทำใจพร้อมแล้วรถก็เริ่มถอยหลัง แต่แล้วรถกลับหยุดอยู่ตรงหน้าแผ่นกระดานเป็นอะไรไปครับ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เออลองมาทำเองสิผมทำไม่ได้หรอกโอ้ย
เพราะความกลัวของสตันแมนเราจะพาคนคนนี้มาคุณคิมชอนจุนสตันแมนด้านรถยนต์ที่มีประสบการณ์มากถึงสิบเอ็ดปีเราจะมาเริ่มวิธีการทดลองอย่างแท้จริงไปกับเขาคนนี้รถยนต์ออกตัวไปอย่างสบายๆแล้วคราวนี้จะสามารถจอดรถได้ในครั้งเดียวหรือเปล่า
ก่อนจะไปดูผลการทดลอง เราขอนำเสนอความสามารถของสตันแมนที่เข้าร่วมการทดลองของเรากันค่ะ
เออ ผมทำได้ทั้งสไลด์แล้วก็พลิกรถนะครับ
ครับ ครับผมแต่ว่าวันนี้ก็อันตรายอยู่ใช่ไหมครับ
ทำได้หมดเลย เออแบบนี้เคยลองครั้งแรกครับอืม
ยังไงก็ขับระวังหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อันตรายนะครับ
อือฮึได้ครับจะพยายาม
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ
นี่เป็นวิธีการจอดรถยนต์ที่ถ้าไม่ใช่สตันแมนแบบมืออาชีพไม่ควรจะลองทำอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ รถเริ่มออกตัวแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เขาจะทำสำเร็จไหมนะ
รถยนต์ไม่สามารถลดความเร็วก่อนที่แผ่นกระดานเอียงแตะพื้นได้ทำให้รถยนต์ตกลงมาทั้งคัน ถ้าสั่นแรงมากเกินไปมันอาจจะพลิกคว่ำได้นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมาก และแล้วการทดลองครั้งที่หนึ่งก็ล้มเหลว แต่โชคดีที่สตันแมนที่อยู่ในรถไม่บาดเจ็บและลงมาได้อย่างปลอดภัย
ไม่เป็นไรไหมฮะ
โอเคดีนะครับ
ครับโอเคฮะสั้นไปหน่อย
หลังจากวิเคราะห์ปัจจัยความล้มเหลวในการทดลองครั้งแรกแล้วก็ทำการปรับปรุงจุดที่เป็นปัญหาแล้วเริ่มการทดลองอีกครั้ง
ใช่ครับ
ตรงนี้นะ
จะต้องเพิ่มนิดนึงนะตรงนี้
ใช่ประมาณตรงนี้ยาว
หลังจากติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเบรกไว้บนแผ่นกระดานและกอบกู้ใจที่เสียไปในการทดลองก่อนหน้านี้มาได้แล้ว เราก็เริ่มทำการทดลองอีกครั้ง ว่าแต่ครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ รถยนต์วิ่งขึ้นไปด้วยความเร็วและในครั้งนี้ เมื่อเรียนรู้จากความล้มเหลวของการทดลองครั้งแรกแล้ว ครั้งนี้รถยนต์จอดนิ่งอยู่กับที่จนกว่าพื้นกระดานจะแตะโดนพื้น แล้วก็ลงจอดที่พื้นดินได้อย่างปลอดภัย ในที่สุดการจอดรถยนต์ก็สำเร็จ เราสามารถจอดรถในที่แคบในครั้งเดียวได้อย่างในคลิปวิดีโอเลยทีเดียว สตันแมนที่มาช่วยทดลองในครั้งนี้ก็ปลอดภัย
เก่งมากพี่
ต้องขอบคุณเขาจริงๆ
แม่เยี่ยมจริงๆครับ
ที่ยอมให้ความช่วยเหลือในการทดลองที่แสนยากลำบากโดยไม่ห่วงความปลอดภัยของตัวเอง การจอดรถด้วยแผ่นกระดาน ท่านผู้ชมอย่าทำตามเป็นอันขาดนะครับ รถที่มีค่าของคุณหรือแม้แต่ร่างกายที่มีค่าของคุณอาจจะได้รับอันตราย
ผมเอ่อทำงานสตันท์มาก็เยอะนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ งานแบบนี้
เวลาจอดรถจะจอดสองช่องต่อหนึ่งคัน หรือจอดสามช่องต่อหนึ่งคันก็ไม่เป็นไรครับ